ไปเลย ไป
ได้เยอะไหมคะวันนี้
นะ
ได้เยอะไหม
เอ็นค่ะ
เอ็นหวา
ก็ขาดแคลนเลือดอยู่กันเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบนี้
อ๋อ
แบบเสียเลือดไปมาก
อ๋อซึ่งก็เลยอยากจะมารวมเหรอคะมากี่คนน้องเนี่ย
เป้าก็น่าจะ80
แล้วก็80
80ยังต่ำนะแต่ว่าไม่รู้ไม่กว่า
คนเขาครัวใช่ไหม
กลัวโควิด
อ๋อกระทบมาแค่ขนาดนั้นนะ
จะจับมา
จากเดิมๆมันถ้าว่ามันเปิดรับบริจาคปะเนียนเยอะไหมคะ
รอยว่า
อ๋อค่ะ
รอยประมาณ120ประมาณ120ผมว่า
คืออันนี้ตั้งเป้าไว้80
ครับเป้าไว้ตรงนี้กว่า
ค่ะ
น่าไม่รู้ถึงไหมยอดแต่ว่าจะน่าตั้งเป้าไว้เป็น
ค่ะ อืม
ติดมุกกันได้ก็ได้นะติดมุกกัน มาติดมุก มัน น้องกันโคนข้างคือ บางอย่างปลดด้วยนะ บางอย่าง คนนั่นใจยาวๆเลย ว่ามานั้นก็เดี๋ยว
กันนั้น
ตามมาจากทางในนั้นติดพวกโรงพยาบาลเลย
ก็บอกว่าปลื้มนะคะ
เขาว่าอะไรอะธนาคารเลือดก็คือค่าเกรดเลือดจำนวนมาก
อ๋อซึ่งน้องเอ็นนั่นก็เลยมาเหรอคะ ค่ะวันที่แต่ไหนแล้วนะคะนี้
วันที่ต้อง
ค่ะ
อะไรนะคะ
คนน้อยมากไหมคะ
วันนี้น่าจะน้อยกว่าทุกรอบ
อืม
เพราะปกตินี่วังวิเศษนี่จะเข้าแถวยาวเวลาจะบริจาคเลือดอะเนาะ
อ๋อค่ะ
แต่วันนี้น้อยหน่อยอาจจะว่าคนเขา หรือว่ายังฉีดยากันไม่เสร็จหรือว่า
อ
ติดโคืวิดหน่อยๆด้วยไม่กล้าออกมา
ม อือๆๆ
หนึ่งสองสาม ค่ะขอบคุณค่ะ สต็อกเลือดของเรามีกรุ๊ป A ค่ะ120กรุ๊ป B 110แล้วก็กรุ๊ป
อือฮึ
O มี65 U ค่ะ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้ต้องการเพิ่มกรุ๊ป A และกรุ๊ป B ประมาณ40 ยูนิตค่ะถ้าเป็น O ก็90ค่ะตอนนี้
อ๋อค่ะซึ่ง
ค่ะเพราะว่า ยังมีคนไข้ฉุกเฉินคนที่ว่าเลื่อนการผ่าตัดไม่ได้ต้องรักษาโดยการให้เลือดเหล่านี้หรือว่าคนไข้ที่มีเป็นโรคเลือดค่ะยกตัวอย่างเช่นโรคทาลัสซีเมียนี้จำเป็นว่า
อืมค่ะ
ก็จะต้องรับเลือดเป็นประจำทุก2 อาทิตย์หรือทุก1 เดือนนะคะ
อ๋อค่ะ
เพื่อเขาจะได้มีชีวิตเป็นปกติค่ะ
ค่ะนี่หมายความว่าคือธนาคารเลือดเราก็ขาดแคลนเยอะอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้เริ่มขาดโดยเฉพาะกรุ๊ปโอค่ะต้องหาเลือดด่วนเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าโดยรวมแล้วประมาณเท่าไรนะคะพี่จะต้องมีเอาไว้ในคงคลัง
เลย อย่างน้อย 150สต็อกขั้นต่ำอะค่ะ
เฉพาะกรุ๊ป
กรุ๊ป A B O อะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะอย่างน้อย150แต่ตอนนี้เราอยู่ต่ำกว่า150หมดเลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ
โดยเฉพาะ O มีแค่50 65 ยูนิตเท่านั้นค่ะตอนนี้ค่ะ
อืมค่ะ
งั้นต้องหาเลือดกรุ๊ป O ด่วนเลยค่ะ
ค่ะอยากจะเชิญชวนคนตรังให้มาร่วมบริจาคยังไงบ้างคะ
ก็คือเราก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปในส่วนหนึ่งแล้วนะคะว่า ขอเชิญชวนชาวจังหวัดตรัง ผู้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะใจบุญทุกท่านร่วมกันบริจาคโลหิตนะคะเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วย สำหรับ มีบางท่านนะคะมีความกังวลใจเรื่องของ มาตรการความปลอดภัย ในเรื่องของดูแลมาตรการความปลอดภัยผู้ที่เดินทางมาร่วมบริจาคโลหิตเราก็ดูแลตามมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อนะคะโดยมีการคัดกรองตั้งแต่ด้านหน้าโรงพยาบาลเลยว่า
อืม
มีการตรวจวัดไข้นะคะแล้วมี แนะนำการปฏิบัติตนให้ปลอดจากเชื้อโรคโควิด -19 อย่างไรนะคะ
อ๋อค่ะ
ควรจะ สวมแมสตลอดเวลาที่ออกมาจากบ้านนะคะแล้วก็พก
อืม
น้ำยาพวกเจลแอลกอฮอล์นะที่ทำความสะอาด มือเมื่อเราหยิบจับสัมผัส สิ่งของต่างๆนะคะ ก่อนที่เราจะมาจับใบหน้าหรือว่าหยิบอาหารเข้าปาก
ค่ะ
หรือถ้าสมมติว่าเดินทางมาถึงงานธนาคารเลือดอยู่ที่ตึกอำนวยการชั้น2ของโรงพยาบาลนะคะ เราก็จะให้ล้างมือก่อนนะคะแล้วก็วัดไข้ค่ะก่อนที่จะให้เขียนใบสมัคร
อืม
หรือว่าหยิบจับปากกาก่อนที่จะเขียนใบสมัคร
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็เข้าไปในห้องรับบริจาคโลหิต เราก็มีการตรวจคัดกรองโดยเจ้าหน้าที่ค่ะว่าคุณสามารถบริจาคโลหิตได้หรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นมันมีความจำเป็นสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการเลือด เพื่อใช้ในการรักษานะคะ
อืมค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะร่วมกันบริจาคโลหิตได้ที่งานธนาคารเลือด โรงพยาบาลตรังทุกวันในเวลาราชการ
ค่ะพี่
ทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ คือตั้งแต่
อ๋อ
8:30 ถึง 2 ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุดราชการค่ะ
อา ค่ะและ
หรือท่านสะดวกที่ไหนสามารถที่จะตรวจสอบแผนการออกหน่วยรับบริจาคโลหิตของเราได้ที่ เพจ เฟซบุ๊กของงานธนาคารเลือดตรังนะคะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
เรียนเชิญทุกท่านนะคะร่วมกัน
ทีนี้ ค่ะทีนี้ในส่วนของการออกหน่วยเคลื่อนที่แบบนี้มันทำให้เราทำงานยากขึ้นไหมคะหมายถึงว่าเราออกยากขึ้นไหมเพราะว่ามันต้อง
ก็
ระวังด้วย
ในเรื่องของความจำเป็น ก็มีต้องป้องกันขึ้นเล็กน้อยนะคะไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหาหรือว่ายากขึ้นแต่อย่างใดนะคะ
ค่ะ อาค่ะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราก็มีความจำเป็นที่ว่าต้องปลอดภัยทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับอะค่ะ
ค่ะแต่คนเข้า
ส่วนเจ้าหน้าที่อะไรนะ
คนเข้ามาน้อยใช่ไหมคะแบบคนเองก็ยังกังวลอยู่เนาะ
ค่ะวันนี้คนมาบางตามากเลยค่ะมาน้อยมากจากที่มาเป็นอย่างน้อยก็คือ150อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ของอำเภอรัชดานะคะ
ค่ะอำเภอวังวิเศษ
ขอโทษนะคะอำเภอวังวิเศษค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ